สวัสดีครับสวัสดีครับมา มาเฝ้างวดตามเอ้า เฟื่องเขาบ่เก็บบ่นั่น
โอ้โหเขาก็เห็นมันอยู่
เขาลืมบ่
แต่ว่ามันตกน้ำมันตกน้ำเขาก็ มันอันนี้
เปลี่ยนเลยบ่เอา
แต่ว่าเพื่อนห้อยมาเอาเลยเนาะ
เอาบ่หมดมั้ง จังหน่อยบอกเอ้า นี่ก็ทายไม่อ่อยจังหน่อยเอาเก็บผักกระเดาครับ
โอ้ยมาไทยคนบนอะไรเนาะ
<laughs> เออเพิ่นมาเบิ่งควายนะครับเนาะเราแม่ดอนครับเอ่อ แม่ปิงกลับแล้ว เอานอนอีกแล้ว <laughs> ทวีสับนอนครับ นี่ก็ต่อเนื่องครับนี่พอเห็นพอดีเห็นควายหลายครับนะ มานี่ก็ เอ่อกินอยู่นี่แทบจะเป็นอาทิตย์แล้วครับเนาะของSanMinifarmมา กินอยู่บริเวณนี้ครับต้นตาลนี่ครับนะ ต้นตาลนี่ครับก็น้องไผ่นะครับเราจะกล่าวถึงแถวบริเวณนี้เป็นน้องไผ่นี่สะเดากำลังเป็นดอกใหม่อยู่หลังบ้านของSanMinifarmเป็นโดนแล้วแก่แล้ว ทางขึ้นไปกินหนีครับนี่ ทางกินประจำขึ้นลงประจำ เอ่อ อยู่นี่ก็มีหญ้าครับงัวควายอยู่แต่ว่าควายอยู่โดนบ่ได้ครับเนาะเพราะมันร้อนครับเนาะ ร้อนแดด บ่สู้คืองัวครับนะตอนSanMinifarmก็กินอยู่วันบริเวณสระแถว เอ่อแม่เคียมนี่ก็ของพ่อเมยสระพ่อเมยครับบริเวณนี้เนาะ โอ้ยหมุนเร็วแต่เนาะลืมข้าวครับนะ ยืนครับ คำแพงก็ยืนนะตึกยาใหม่ๆ นะคลิปต่อเนื่องจาก ก่อนหน้านี้ครับนะมาเฝ้า เอ่อ สมโชคเช่นเคยครับนะมาดูอาการ ของ สองตัวครับทวีศัพท์กับเอ่อ เอ่อคำแพง อ่านี่ครับ วัวควายก็อยู่ ใกล้แหล่งน้ำใหญ่ครับนะใกล้นี่ สาสางใหญ่ทุ่งทำเลทำเลทุ่งนะครับเนาะ นี่บริเวณนี้มันอยู่ใกล้ครับ มากินนี่ก็ไหลลงน้ำกินนี่ก็ไหลลงน้ำครับอยู่จังซี่แหละครับนะ เพราะว่าจักน้อยก็เริ่มไถกันแล้วเนาะจักน้อยอาจจะบ่มีครับนะ ฝูงควาย ทายเร็วใจอ่อนๆครับแดดร้อนครับบ่แม่นหยัง แดดร้อน สิย่างไปพุ่นก็คือสิพอล่ะครับเนาะเอาบรรยากาศน้อยๆไผย่างกลับไปกลับมา อ่าจะเป็น โคราชอีกแล้วครับนะ ย่างหางัวครับนะ กะ บรรยากาศครับนะ ฟางยังอัดแซวอยู่นี่อัดแต่ว่า บ่มาเอาคือจังไดบ่มีน้ำอุ้ยหลายก้อนอยู่ครับเนาะ เพิ่นอัดทิ่มไว้แล้วก็บ่ทันได้มาโขนครับนะ ทิ่มแซวนี่ในหน้า นี่ก้อนหนึ่ง ก้อนโอ้บ่แม่นก้อนหนึ่งหลายก้อนอยู่ครับมันกองไว้ นี่ ก็ยาพ่อได้กินอยู่ครับเนี่ย อยู่ดีSanMinifarm ก็อยู่นี่ครับหลายมื้อแล้ว อย่างที่บอกเป็นอาทิตย์ครับเนี่ย นี่แล้วก็ในคอกเพิ่นก็เป็นของ มันโนนสูงครับเพิ่นล้อม หน้าเพิ่น ตีไปยี่สิบไร่พุ่นแหละครับ นี่นั่น พื้นที่ครับนะมันก็ล้อม ไว้ถ้าปล่อยงัวเพิ่น ครับนะSanMinifarmก็ได้มีโอกาสมา ถ่ายแถวนี้ครับนะเพราะว่าโดนๆจะได้มาซุปีนี่ลงมาแล้วครับเนี่ยทางลงมานี่ ซุปีนี่ฝูงนั้นจะเป็นไกลๆนี่เป็นฝูงเขาพันมาครับนะ ทุกปีนี่จะลงมานี่ครับนะงัวจะลงมานี่แหละแต่ปีนี้ไปเฝ้าปลามันปลามันอยู่ซื่อนี่ครับนะ ยามแลงมันก็บ่ได้มาลงนี่ เอ้าก่อนฟางอยู่นี่หลายอยู่ครับนี่เต็มอยู่อู้มันไม่ได้น้อยครับนี่ เก็บกองเสี้ยวอย่างโอ้ผมเพียบเพียบเลย ทางข้างหน้า เนาะ เอ่อ น้องหน่อย อยู่นี่ <laughs> กินอยู่นี่ กินน้ำมูควายครับนี่อยู่นี่ นะเสียวเสียว เป็นควายแม่ปิง แม่ดอนครับงัวเพิ่นก็มีแม่ดอนนะแม่อ้อยนะ ทีมงานนี่โอ้โหกินไปแต่เสียบนะครับของหน่อยเฮา เอาวันสั้นครับมื้อนี้ ตัวนี้มาเอาบรรยากาศตรงนี้จังหน่อยนะเก็บบรรยากาศหน้าบึงหน้าชมเนาะ <laughs> บรรยากาศเนี่ยครับทำให้ฟาร์มรู้สึกว่า เป็นวิวดีครับนะแล้วก็ เก็บตกแหน่จังหน่อย ตกฟีลลิ่งครับนะ เก็บตกงัวเจ้าของนี่ล่ะงัวคนอื่นก็บ่ทายครับนะ ต่อเนื่องครับ ว่าเพิ่นมากินปีนี้เพิ่นมากินนี่โดนเนาะ ก็เลยอยากถ่ายเพิ่นนี่ไว้นะเก็บเป็นข้อมูล ข้อมูลแหน่ไว้ให้ เอฟ ซี เบิ่งแหน่เจ้าของเบิ่งแหน่ครับนะ ว่าเพิ่นอยู่โซนนี้ล่ะปีนี้ ว่ามาอยู่นี่มันแห้งซ่าครับละหญ้าก็ กำลังเกิดกำลังปงนะแล้วก็อยู่ใกล้แหล่งน้ำนี่ไงคือว่านะ เอาพอๆกันซ้ำนี้ครับนะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับผมครับสวัสดีครับ